สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมี Big Scooter ไซส์ กำลังดีจะบอกไซส์กำลังดีนะเพราะว่าถ้าเป็นคลาสพวก250ก็จะ เล็กไปนิดนึง นะอันนี้เป็นคลาส400ถ้าเป็นคลาส650ก็จะใหญ่ไปอีก อันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับหรือผู้ชายที่ ต้องการรถที่ใช้งานในเมืองมีสมรรถนะที่ดีนะครับมีอัตราเร่งที่ดี นะครับก็เป็น Suzuki Burgman 400 นั่นเองนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถสวยนะครับรถสีเดิมนะครับสีดำด้านเป็นรถสีเดิมทั้งคันไม่เคยมีการทำสีใดๆมาก่อนนะครับแล้วก็ ใช้น้อยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 12,000 กิโลเท่านั้นนะครับมีสปอตไลท์ติดมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับด้านหน้านะครับ ยางใหม่นะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะครับเพราะว่า เส้นกลางยางยังอยู่ <laughs> ขนยางยังอยู่นะครับยางใหม่ด้วย นะครับ 12,000 กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวกล่องท้ายของชาร์จรุ่น SH42 นะครับขนาด 42 ลิตรนะครับติดมาให้เรียบร้อยแล้ว มีตัวแหลกท้าย มาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ยางหลังก็ยางใหม่ๆนะครับ ยางใหม่เลย นะครับ คันนี้เนี่ยมีตัวยึดโทรศัพท์มือถือด้วยของมอเตอร์วูดนะครับมีตัวเสริมกันลมชิวหน้าไอตัวเนี้ยผมว่าดีนะเพราะว่ามันปรับได้เนาะ เวลาขี่ในเมืองเนี่ยรถที่ชิวสูงแบบนี้ทำให้เราไม่ค่อยโดนลมนะมันก็อาจจะร้อนตัวเนี้ยปรับปุ๊บลมก็จะดักลมเข้ามาแล้วก็ไหลเข้ามาหาเราอย่างนี้มันก็จะทำให้เรา ไม่ร้อนนั่นเองคันนี้มีสปอตไลท์ด้วยแล้วก็มีแตรด้วยแต่เป็นแตรแต่งโอ้ดัง นี่สปอตไลท์ก็เปิดได้3สีนะครับ ประมาณนี้นะ สีขาวสีผสมแล้วก็สีเหลืองนะไฟหน้าเป็น LED แล้วคันนี้ไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนเป็น LED ทั้งคันนะครับนี่ เป็น LED สว่างนะครับ สวยงามสวยงาม สวยนะไฟท้ายโอเคอยู่นะตูดมันก็ดูแบบ สปอร์ตดีแต่คันนี้แต่งเป็น touring นิดนึงนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่านี่เลขไมล์นะครับ 12,810 กิโลนะครับ โอเค เครื่องยนต์เดินดีนะครับนี่ประมาณนี้นะ แน่นๆเลยคันนี้เพราะว่าคันนี้ประวัติดีพอลูกค้าซื้อรถที่ผมนั่นเองนะครับอุ้ยยุงตัวเบ้อเร่อเลย มาจากไหน เก๊ะด้านหน้าเนี่ยข้างซ้ายจะเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่นะครับด้านขวาก็ใส่ขวดน้ำได้เลยนะโคตรลึกอะเข้าไปได้เกือบครึ่งแขน ขวดน้ำใบใหญ่อันใหญ่เนี่ยเผลอใส่ได้เนี่ยสวิตช์สปอตไลท์อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเบรกมือนะครับล็อกล้อหลัง นะครับอันนี้เป็นช่องเติมน้ำมันแล้วก็อันนี้เขาออกแบบดีนะ ที่เก็บฝาเนี่ยเวลาเราเติมน้ำมันเนี่ยเราเปิดฝามาปุ๊บเนี่ยเราต้องมานั่งถือเนี่ยยัดเข้าไปในนี้ปุ๊บมันจะเป็นที่เก็บฝา อันนี้เป็น coolant นะครับใต้เบาะนี่ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวพนักพิงหลังคนซ้อนก็มีให้ด้วย นะครับคันนี้เนี่ยเห็นนะคู่มือการใช้งานใหม่ๆเลย สมุดรับประกันคุณภาพหรือ book service ก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะเครื่องมือติดรถอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่ดีสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วก็เบาะเนี่ยมีการปาดมาหน่อยนึงนะครับปาดเพื่อให้มัน เรานั่งได้ถอยหลังมากขึ้นเนาะเอาหัวหมอนตัวนี้ออกนะครับ ก็มีตำหนิตรงเบาะนิดนึง ผมยังไม่ได้ไปทำนะเพราะว่าเผื่อลูกค้าอยากจะไปปรับทรงเบาะใหม่ ก็เลยคิดว่าไอ้รอยตรงนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า เผื่อคนซื้ออยากจะไปปรับเบาะรูปทรงใหม่จะได้ไม่เสียเงินซ้ำซ้อนนั่นเองตอนนะครับ เนี่ยสีดำอ่ะมันออกเป็นเทาเหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัว Burgman 650เนี่ยผมว่าดำมันเป็นดำมากกว่า เนาะ อันนี้เทาก็คงเป็นดำแหละดำด้านเพราะในเล่มมันก็ลงว่าสีดำ <laughs> รถสวยนะครับนี่ปั๊มเปิม ล้อสวยนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ 100% เพราะรถสีเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สนนราคาเนี่ยคันนี้นะครับคันนี้ ติ้งตอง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  ก็ของแต่งก็มีประมาณนี้นะ คันเนี้ย ผมเคยลงขายอยู่ 139,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ปรับราคาแล้วกันเอาไป 125,000 บาทพอ 125,000 บาทนะครับจาก 139,000 บาทลดไป 14,000 เลย นะครับกุญแจมีครบ2ดอกนะครับกุญแจกล่องก็มีครบนะครับคันนี้รถก็ถือว่าน่าสนใจมีตำหนิก็คือนั่นแหละเบาะ ใครซื้อก็ไปหุ้มเบาะใหม่ไปปรับทรงใหม่ที่ตัวเองที่สรีระตัวเองเขา ที่สรีระเราชอบนะสำหรับคนซื้อเพราะว่าตูดคนเราไม่เท่ากันบางคนก็ตูดเล็กบางคนก็ตูดใหญ่ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ ตัว Burgman 400 เนี่ยที่ร้านตอนนี้มี2คันเนาะ มีคันนี้1คันแล้วก็จะมี อยู่ตรงนี้1คันนะครับด้านนอกก็แต่งคล้ายๆกันครับแต่งเป็นแนว touring มีกล่องมีอะไรรถสีดำเหมือนกันรถปีเดียวกันเนี่ยนะปี20นะครับ คันนั้นก็ถูกกว่าหน่อยนึงแล้วกันเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้ดูแต่คันนั้นวิ่งเยอะกว่าไง คันนี้วิ่งน้อยวิ่ง 12,000 นะครับคันนั้นจะวิ่งเยอะหน่อย นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0834414111 นะครับ สำหรับตัว Burgman 400 cc คุณเอาไปยางคุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะ แล้วรถวิ่งแค่ 12,000 ไป service อีกทีก็ 20,000 กิโลอ่ะก็วิ่งเดี่ยยาวๆนะกองหลังไม่ชอบไปถอดออกได้นะครับก็ไปถอดขายได้แหละ เพราะว่าเขายึดรูตรงรุ่นของรถนะครับไม่มีการ ไปเชื่อมไปตัดดัดแปลงอะไรนะครับโหยางหน้าหลังนี่ก็ หลายตังค์ คอนโซลสวยนะครับ ยังเอาอยู่นะครับ โอเครถตอนนี้ที่ร้านก็ยังมีเหลืออยู่นะ นี่ BMW C 400X คันนี้ก็ของแต่งเทพๆเหมือนกันโช้ค Öhlins ท่อ Akrapovic ชุดข้าง Malossi ชุดท้ายชุดนี้เป็นของแต่งนะครับจะไม่เหมือนกับรถเดิมๆนะครับทั้งไฟท้ายไฟเลี้ยว นะครับเป็นของแต่ง คันนี้ก็ขับดีเหมือนกันจริงๆมันเป็นคลาสเดียวกันนะ คือคลาส300กว่าซีซีเนี่ย เป็นคลาสเดียวกันก็อยู่ที่คนชอบเนาะว่าจะชอบตัว ญี่ปุ่นหรือชอบเยอรมันนี่ขุนแผนเยอรมัน <laughs> แต่รถก็ให้มาดิสคู่เหมือนกันนะดิสหน้าดิสคู่เหมือนกันอัตราเร่งก็ ตัว Burgman ผมว่าอัตราเร่งจะดีกว่าปลายไหลดีปลายไหลเยอะกว่านะครับมาตอนนี้ก็มี Skywave 650 นะครับมี2คันนะครับส่วน Burgman 650 นะครับมีให้เลือก4คันเลย เป็น Power Ranger ไปเลยแล้วกัน Yamaha Grand Majesty 400 นะครับ Honda Monkey Astro Boy นะครับ Limited Edition คันที่136ใน300คันทั่วโลกนะครับมีรถใหม่เลยนะ แล้วก็ตัว Majesty 49 Skywave 400 มีให้เลือก2คันนะ นี่สีเทาลัมโบแต่งมาเหมือนกันทั้ง2คันอ่ะแต่อยู่ที่ชอบเนาะคันเทาก็จะแต่งเป็นแนว touring หน่อยมีกล่องมีท่อ SC นะครับมีเสริมชิล ส่วนคันนี้ก็จะแต่งสปอร์ตหน่อยนะครับสังเกตว่าแฮนด์จะไม่เหมือนกันนะนี่แฮนด์เดิมจะเป็นแบบนี้คันนี้จะเป็นแฮนด์แต่งนะครับ มีพื้นลายไฟ คันสีขาวเขียวเนี่ยชุดข้างเป็น Malossi full ด้วยแต่ว่าท่อเดิมนะจริงๆเป็นท่อเคยเป็นท่อแต่งนะแต่ว่าท่อมันเน่าแล้วผมก็เลยถอดเป็นท่อเดิมใส่ผมว่าขับดีกว่า นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟแต่งนะ เพราะไฟเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ชอบครับ อยู่ที่ชอบ นี่ BMW C650 Sport เอ้ย C650 GT พูดผิดนะครับ ตอนนี้ที่ร้านมี 2 คัน มีสีแดงคันนี้ แล้วก็ มีสีเหลืองอีกคันหนึ่งนะครับกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ แล้วเดี๋ยวมาเปิดการขายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้ก็ถือว่าสวยนะ เพราะรถเดิมเป็นสีแดงนะครับ แต่สีแดง BMW เนี่ย มันจะเป็นแดงแบบแดงเข้มๆ แดงเลือดนกนะ เขาก็เลยไป wrap สติกเกอร์เป็นสีแดง ให้มันสดขึ้น ไม่ชอบก็ไปลอกออกนะครับ สีเดิมก็ยังอยู่นะครับ นี่มีของแต่งนะ ปลอกมือ Rizoma ตัวรัก ปลายแฮนด์ Rizoma แท้ ชุดนี้ก็หลายตังค์นะครับ มี cruise control มีตัวมือเบรกแต่งนะครับ มีตัวยึดโทรศัพท์แรมเมาส์เบาะก็เป็นเบาะแต่งเป็น two-tone น้ำตาล สวยงามนะครับ ท่อเป็น Akrapovic ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็กล่องหลังรุ่น SS 58 ลิตรที่สามารถจะขยายไซส์ได้ กล่องตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ แพงอยู่นะ แล้วคันนี้ได้โช้ค Malossi ด้วย คันนี้ผมไม่แน่ใจที่ผมลงในคลิปว่าชุดข้าง Malossi หรือเปล่า ลองไปตามเอาพอดี พ่อค้ามีรถหลายคันตอนนี้ เดี๋ยวบอกข้อมูลผิดแล้วยุ่งเลย มีสปอตไลท์นะครับ มาให้ทั้งหมด สองชุดครึ่ง ชุดครึ่ง นี่หนึ่งชุดแล้วก็ครึ่งหนึ่ง <laughs> เพราะอันนี้มันตาเดียวเนาะ ประมาณนี้นะครับ มาทางนี้ก็เป็นตัวรถคลาสสิกละ เป็น Honda Freeway 250 Honda Fusion 250 นะครับสองตัวนี้พื้นฐานเครื่องยนต์มันเหมือนเป็นบล็อก คล้ายกันหรือบล็อกเดียวกันนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าก็ต่างที่รูปทรงนะ จะสังเกตจอดพอจอดคู่กันเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายเลยว่ารถมันก็จะ เป็นสไตล์ สองสไตล์ด้วยกัน <laughs> แต่ก็คงความเป็นสกูตเตอร์ของค่าย Honda นะ จริงๆอะผมมีเกือบหมดเลยนะ ผมมีแจ๊ส 50 cc อันนี้เป็นทะเบียนแท้ทั้งหมดนะครับ มีแจ๊ส 50 มีลีด 125 2 คัน ทะเบียนแท้ แล้วก็มี Honda Spacy นะครับ ที่เป็นไฟ pop-up อีก 1 คันก็ทะเบียนแท้ ผมพยายามจะเก็บจริงๆอ่ะผมชอบรถเก่าไงผมก็เลยพยายามที่จะเก็บรถ ตั้งแต่รุ่นสกูตเตอร์รุ่นแรกของ Honda ที่มันเป็นตำนานนะ ก็เก็บแต่ไอ้พวกนั้นยังไม่ได้ทำสีเนาะก็ยังจอดอยู่ที่บ้านนะครับ ประมาณนี้นะ คันนี้ก็ขาย 80,000 กว่าบาทนะครับ เก็บให้ใหม่สีสวยนะ ครับ สีสวยเครื่องดีอยู่ แล้วก็คันนี้นี่กิฟเลย เพราะว่าคันนี้ restore แบบชนิดที่ว่า ยกเฟรมเขาเรียกว่าปิ้งกระดองอ่ะถ้าภาษารถยนต์ก็เรียกว่าปิ้งกระดอง ก็ ยกเฟรมทำสีเฟรมใหม่ เปลี่ยนทุกอย่างที่มันจะเปลี่ยนได้นะครับ restore แบบให้มันใหม่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะ สีนี่ต้องบอกให้เลยว่าเงาแวบ สีเงาแวบนะ สีเงาแวบ สีเป็นแบบเป็นสี two-tone นะครับ เป็น นี่ประมาณนี้นะเก็บเนี่ย เก็บเงาแวบหมดพ่นใหม่หมดนะครับคันนี้เครื่องดีมาก มาด้านนี้กันนะครับเป็น Honda DN01 นะครับ สีขาวนะครับคันนี้ก็ไม่แพง 189,000 ถ้าใครชอบนะ BMW R18 First Edition ผมเปิดไว้อยู่ 650,000 ถ้าใครชอบก็มาต่อรองกันได้นะคันนี้รถวิ่งแค่ 7,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับรถสวยด้วยนะครับ แล้วก็ Benelli Leoncino 500 มีท่อแต่งนะครับคันนี้ก็รถสีเดิมทั้งคัน 80,000 กว่าบาทนะครับ Triumph นะครับ นี่ Street Twin ครับ ก็ใครชอบรถก็มาดูได้นะ มาก็ดูได้มาพูดคุยกันคนเล่นรถนะผมก็เล่นรถมานานแล้วผมก็ชอบนะ มันถึงทำให้เรา มาอยู่ตรงจุดนี้ได้ก็เนื่องจากคนชอบรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละเพียงแต่ว่าชอบรถที่มันแปลก ไม่เหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็น Yamaha Maxam ทะเบียนแท้นะ ใครสนใจคันนี้ก็กิ๊กมาได้แต่ผมบอกให้เลยนะราคามัน 200,000 กว่ามันแพง <laughs> มันแพงโอเคก็ประมาณนี้ ข้างนอกไม่มีอะไรพาไปดูแล้วแล้วกันไหนๆก็คลิปยาวมาอยู่แล้ว อยู่ในนี้ห้องแอร์ไม่อยากออกไปข้างนอกแล้วร้อน อ่ะอันนี้ Burgman ที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวส่งไป ล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวมาเปิดขายกันนะครับนี่ มีกล่องท้าย SS 48 ลิตรนะครับรถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะกุญแจครบ2ชุดแล้วก็คันนี้จะวิ่งเยอะหน่อย เลขไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวดูให้นะ 60,182 กิโลแต่ลูกค้าเพิ่งจะไปเปลี่ยน สายพานใหม่แล้วก็ชุดชามเป็นชุดชามปรับองศานะท่อคันนี้เป็นท่อผ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเลย ขับดีขับสนุกนะครับ แต่ว่าคันนี้ได้ตรงที่ว่าเจ้าของเดียวในเล่มเนาะ ก็เสียงก็จะดังกว่าคันนู้นเนาะเพราะว่ามันเป็นท่อผ่านั่นเอง แต่เป็นแต่เดิม เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมมาล้างก็เดี๋ยวผม มาเปิดคลิปให้ชมอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่คร่าวๆก็แสนเศษแสนต้นๆเลย นะกับ Burgman นี่ T-Max Custom นี่ เพิ่งจะไปซื้อกับข้าวมายังไม่ได้กินเลย เพื่อนๆกินข้าวกันหรือยัง <laughs> ซื้อกับข้าวมายังไม่กินเลยคันนี้รถรักนายแล้วเพราะว่าเก็บไว้ยันเลขทะเบียน เก็บไว้ก่อนเลขสวยด้วยออง111อันนี้ก็ ใครสนใจก็ขาย ราคาไม่ได้ก็จอด เพราะว่าทำไปเยอะครับ ทำไปเยอะคันนี้โช้คที่เห็นนี่คือเป็นโช้คของ YS Gear หน้าหลังนะมันไม่ได้เป็นสังเกตได้ว่ามันจะเตี้ยกว่าพวกธรรมดา นะครับแล้วก็เบรก Brembo บนล่างอิตาลีหมดเลย แล้วก็ ตัวนี้เรา ขึ้นเฟรมมาใหม่เลย นะครับถังน้ำมันก็ตีใหม่นะครับอยู่ในนี้นะถังน้ำมันนะครับคือเปลี่ยนถังน้ำมันไปเลยดีกว่ามีแค่รถกับเฟรมชุดบน นอกนั้น สร้างใหม่หมดบางโคนหน้าก็สร้างใหม่เป็นเหล็กอกล่างก็สร้างใหม่เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีตรงนี้หน่อยนึง รถในตำนานนี่ไงที่บอก Honda ไงนี่มีทั้ง MF01 MF02 MF03 นี่ก็เป็น MF04 ก็คือเป็น Honda Foresight 250 คันนี้ก็รถทะเบียนแท้คันนี้ก็ restore ใหม่ทั้งคันเหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าซื้อผมมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแล้ว นะครับเจ้าของแรกก็คือพี่อเล็ก แล้วก็ขายต่อไปให้พี่เล็ก <laughs> ถ้าพี่เล็กดูคลิปอยู่พี่เล็กก็อาจจะจำรถของพี่ได้นะตอนนั้นเป็นสีเขียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเขียวฟ้านี่แหละ คันนี้ผมก็มา restore ใหม่โดยการที่ว่าซื้อรถอีกหนึ่งคันจากญี่ปุ่น นะครับเพื่อจะมาเอาอะไรที่มันดีที่สุดมาใส่รถคันนี้ทำให้มันเกิดคันนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นพวก fairing ต่างๆเนี่ยมันจะแนบสนิทหมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ รถยัง เกอะๆหน่อยแต่ว่าคันนี้ ทะเบียนสวยอยู่นะ1ของ1911นะครับ ไฟท้องไฟท้ายไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยยางใหม่ renovate ถ้าเป็นบ้านก็คือ renovate อันนี้เป็นรถเนาะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้รถลูกค้าเอามา service ยังไม่ได้เอากลับ อันนี้ก็เป็น Yamaha Sinus 125อันนี้ก็รถแฟนผมสมัยก่อนรับส่งลูกจนตอนนี้ลูกโตเรียนจบหมดละคันนี้ก็เลยจอดไว้อย่างนี้แต่ไว้ ผมเอาไว้ซื้อกับข้าวเห็นไหม Mini Austin Cooper คันนี้ก็ขายนะ เปิดไว้อยู่ประมาณล้านต้นๆ1,100,000ถ้าจำไม่ผิด ภายใน กิฟภายในโลเวอร์ ทะเบียนแท้ครับสนใจมาได้ จับมือกันไปโอนที่ขนส่ง ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน สำหรับรถ ตรงนี้ถ้าสนใจไงก็ ติดต่อมาได้นะมาดูรถได้มาพูดคุยกันนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะรถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันเลยแล้วกันยกเว้นที่อาจจะเป็นรถเก่าหน่อยรถเก่าเนี่ยมันจะจัดไฟแนนซ์ลำบากนะอย่างในพวกเนี้ย เพราะว่าพอรถมันปีลึกมากๆเนี่ยไฟแนนซ์ก็จะไม่ได้รองรับแล้ว ก็แต่ก็มันมี ถ้าคุณมีบัตรเครดิตอะไปรูดบัตรเครดิตแล้วผ่อนผ่านบัตรนะถูกกว่าการจัดไฟแนนซ์อีกแต่มันอาจจะเป็นระยะสั้นไงผ่อน10เดือน นะครับอาจจะผ่อน10เดือนแต่ดอกเบี้ยของบัตรเครดิตเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 0.6% เองอะถูกมากๆนะครับงั้นก็ฝาก Burgman คันนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ